มาจากไสว่าท่านมามีโหลลิ้นโหลด เออเห็นไหมว่าได้หลวงพ่อนี่อ่าไม่เต้นใจตึบตึบโยม เออเพราะฉะนั้นก็จะไม่ให้เสียเวลาออกตนญาติโยม เอาพากันตั้งใจลองสารพันสืบสานประเพณีเนาะ
สรศรีถิ่นภูไทย หลวงพ่อใหญ่แก้วมงคล มากล้นวัฒนธรรม งามล้ำสาวภูไทย หนองค้าใหญ่แหล่งอุดม สุขสมโครงการพระราชดำริ พระพุทธเศรษฐีตีโลกนาถ ณ วัดป่าห้วยบง นี่ก็เป็นคำขวัญประจำหมู่บ้านจ้า
กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มาในมือนี้พวกดิฉันสารพันบ้านสรศรี ที่ได้มาขับร้องสารพันให้พ่อแม่พี่น้องฟัง หนึ่งบทก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนพุทธประวัติเนาะค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ
ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พี่น้องเอ๋ยสองพันปีที่ล่วงพ้น สัตว์โลกในสากลบ่หนพอแสงสว่าง พระพุทธองค์ผู้เพิ่นสร้างตรัสรู้เหตุการณ์ แจ้งไปเบิดทุกด้านเพิ่นเห็นปองของกรรม จึงได้นำพระธรรมสอนโปรดสัตว์ขจัดมอน ลองฟังก่อนตามขันสารพันสิขอกล่าว ประวัติองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตำราเว้าได้กล่าวนำพี่น้องเอ๋ย
เชิญรับฟังสารพันจะได้กล่าว ตามเรื่องราวประวัติพระพุทธองค์ สิทธัตถะพระนามเดิมพระองค์ เชื้อสากายวงศ์วันทาองค์กษัตรา เกิดอินเดียกรุงกบิลภา เป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุโธทนะ กับพระนางสิริมหามายา เสด็จกลับเทวทหาถึงสวนลุมพินีวัน
พระสุวรรณสุขึ้นสิบห้าข้าง วันเพ็ญเดือนหกตกราศีปีจอ พระมารดาหนอสิ้นพระชนจากไป ทรงประสูติได้เพียงเจ็ดราตรี พระนานางประชาบดีโคตมี รักดังชีวีเฝ้าห่วงใยอาทร พอถึงตอนได้สิบหกพระชันษา ทรงได้คู่วิวายโสธราพิ
พา ทรงครองคู่ยี่สิบเก้าพระชันษา ทรงได้บุตราผู้บุญญาภราหุล ทรงวายวุนในห่วงพระทัย สายไปเห็นผลแก่เจ็บตาย เสด็จออกบวชกับในชั้นในราตรี กันทกาภาชีอนุมาฟังนาที พระกายีทรงทรมาน หลายอาการหาหนทางพ้นไป หกปีต่อมาพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ ที่ใต้ต้นโพริมฝั่งเนรัญชารา แสดงธรรมโปรดสัตว์ทั่วลา ทั้งปวงประชาทั้งพระวงศา นุวงศ์ ทรงประกาศเผยแผ่และดำรง กิจของพระองค์สี่สิบห้าพรรษา ทรงประชนถึงวัยชารา แต่สิบพระชันษาพระองค์ทรงปรงพระทัย ละสังขารปรินิพพานไป ใต้ต้นรังภูเมืองกุชินารา แสนเศร้าโศกไปทั่วโลกา องค์พระศาสดากล่าวคำลาพระอานนท์ พระตถา คตเจ้าได้ตรัสแก่พระอานนท์ ถึงเวลาของเฮา สิอยู่ไป บ่มี ได้ สาวกเอ๋ย ให้สังวรเข้าไว้ สังขารคนนั้นบ่เที่ยง ว่ายาธรรมาสังขารา อนิจจาบ่เที่ยงมันคือร่างเสื่อมสลาย มีเกิดขึ้นแล้วก็ได้ ดับลวงห ไป อย่ามามัวอะไร เมียนไผบ่หนีพ้น บำเพ็ญตนแสวงสร้าง ทางพระธรรมให้คือว่า พุทธศาสนาเฮาสิวางไว้ ให้ อานุนทาน ให้รับเอา ให้รับเอา โอ้ ยนา พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน วันเพ็ญเดือนหกที่ใต้ต้นรังคู วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ชาวพุทธนาน้ำวันวิสาขาบูชา ผิดพลาดนั้นโปรดอภัยเถิดนา โอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่ เชิญสดับฟังกลอนสุดท้าย สารพันจะได้ร้อยเรียงอำลา
ครับ ไปบ่พอ